ทุกวันนั่นแหละไปทำบุญที่วัดสันติวัฒนาก็หลวงปู่เปืองแต่มรณภาพไปแล้วนะคะ
อืม
คาถาเจ้านี่สุดๆเลยเนาะ
หลวงปู่เปือง หลวงปู่เปืองนี่
สุดแล้วของเรา
พอดีหลวงปู่เปืองนี่มีนิมนต์มาที่ภูเก็ต
อ่า
อ่ามางานนี่แหละอ่า ก็เลย วันนั้นท่านก็กลับวัดแล้วเราก็มาวัดแล้วปู่ก็เลยก่อนจะฉันข้าวเอาข้าวอะไรใส่บาตรเรียบร้อยเอาอาหารใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ปู่ก็เลย พูดกับพวกไม่ออกว่า ใคร ใครท่องใครอยากได้คาถาดีไหมมาจากหลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาวอนาลโยเหรอ
ค่ะ ค่ะหลวงปู่ขาวอนาหโยแล้วทีนี้
อ๋อ
ถ้าใครท่องได้ ถ้าใครท่องได้ไม่ต้องจด
อืม
มันจะขังเด้อว่าอย่างนี้
อืมอืม
อ่าถ้า
ครับ
ถ้าใครท่องได้นี่จะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอนว่าอย่างนี้หลวงปู่พูด
อืม
เราก็เลยนั่งหลับตาสมาธิ แต่พวกไม่ออกกำลังกินข้าวกันอยู่ เราเราไม่กินข้าวที่วัด เราก็เลยนั่งหลวงปู่ก็บอกว่าอ้าว ใครอยากได้ก็ฟังเอาเพราะว่าใช้มาแล้วได้ผลว่างั้น
อืม อืม
ก็เลยว่าก่อนก่อนจะให้คาถานี้จะเล่าความให้ฟังว่า อ่านั่งอยู่
ลูกศิษย์ศิษย์ก็
อ่าสนามบิน
ได้ท่อนเดียว
จะขึ้นเครื่องบินกลับ ที่หล่มสักเพชรบูรณ์อ่ะเราจะขึ้นเครื่องบินกลับจากภูเก็ตอ่ะพองานเสร็จแล้ว
จำสักปี
ปู่ปู่ปู่ก็นั่งรอ
อืมอ๋อโอเค
แล้วพวกลูกเรือก็บอกว่ายังขึ้นไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
อ่าเพราะว่าอากาศมันยังไม่เปิด
อืม
อ่าก็เลยบอกว่านั่งอยู่ประมาณเกือบชั่วโมง
อืม
แล้วนี้ พอพอว่าเขาเขาบอกว่าเออน่าจะไปได้แล้วล่ะ ว่าอย่างนี้ก็เลยให้ ผู้โดยสารขึ้น
ทิชชู่ที่ห่อไข่เช็ดมือนะไม่ใช่เช็ดเหรียญ
ขึ้นไปเสร็จ พอเครื่องบินขึ้นแต่ แต่ยังไม่ทันถึงไหนเลยบอกว่ามีเมฆมาอีกแล้วคือมองไม่เห็นทางแล้ว
อืม
ก็เลยแอร์ก็บอกว่าอ่า
คืนเหรียญ
อืม
ให้
จะไป นู่น
ให้ใส่อะไรนะใส่เสื้อกัน
น่า
อ่าถ้าถ้าตกลงน้ำก็จะได้ไม่จม
ครับอ๋ออืม
จะไปดัชนีก่อนนะ
อ่าแล้วก็บอกผู้โดยสารทุกคนนี่แหละแต่ปู่บอกว่า โอ้ย กูใส่ก็บ่เป็น บ่ใส่ดอก เออถ้าตกลงไปอีหลีกูก็เสียวผ้าจีวรผ้าเหลืองนี่นะเฮ็ดตีปุ้งเขาเอาว่าซั่น
สี่ปุ้ง
เออแล้วก็ อ่าหลวงปู่ก็หัวเราะชอบใจ แล้วก็เออ พอขึ้นมาได้สักพัก อ้าวฟ้ามันปิดอีก ก็เลยเอาแล้ววะจะใช้ คาถาหลวงปู่ขาวก่อน รวมจิตตั้งสมาธินั่งหลับตาก็เลย สวดคาถาว่า ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติ แค่นั้นให้ท่องอย่างนี้ไปตลอดจบบทจบบทก็คืออิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติอิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติอิติปิโสภะคะวาพระเจ้าสั่งมาภะคะวายันติอิติปิโสภะคะวาสักพักหนึ่งสิบห้านาที เลยท้องฟ้าก็เลยเปิด เครื่องบินก็เลย
อืม
อ่า พาผู้โดยสารกลับ
อืม อ
ปลอดภัย
ื ม
ไอ้มีแค่นี้ค่ะหลวงปู่เล่าให้ฟัง
สาธุสาธุสาธุ
เราก็เลยเอาไปใช้
อืม
วันนั้น มีพายุมาทางบ้านเราก็จะอยู่ใกล้คลองหน่อย ก็เลยพายุมันจะเป็นพายุเขาเรียกว่าลมหัวกุด
อืม
มันหมุนหมุนหมุนต้นมะขุมมะขามนี่มันก็แปรปรวนไปหมดปลิวของอะไรก็ปลิวเราก็นั่งมันจะมี ศาลามีเขาเรียกว่าเถียงน้อยไปนั่งเล่นให้เย็นเย็นอยู่ต้นต้นมะขามมาข้างบ้าน
อืม
เผอิญ แม่ก็กลัวก็เลยลงมาก่อนมาบ้านแต่แต่แม่ก็เรียกว่าเออลงมาลงมา เราก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไร ลงไปก่อน เราก็เลยเอาละวะ จะจะใช้คาถาหลวงปู่เปลืองที่ให้เรามาจากหลวงหลวงปู่ขาวนี่แล้วนะ ว่าจะเป็นยังไง เราก็นั่งขัดสมาธิ มือซ้ายเอามือขวาทับ อ่ามือซ้ายไว้แล้วก็นั่งหลับตา แล้วก็กำหนดจิต แล้วก็ตั้งนะโมสามจบนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาเรามา เราก็ใส่เข้าไปเลย
อืม
สักพักหนึ่ง โอ้มันเข้ามาใกล้ตัวเราแล้วตายคือตายตอนนั้นพัดคือพัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราตัดสินใจท่องได้ประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีค่ะ มันแหวกตั้งแต่อ่าประมาณสี่ร้อยเมตรอะค่ะ
อืม
ไอไอไอตรงนั้นมันหมุนขึ้นมา
อืม
จาก จากคลองจากห้วยเนาะ แล้วบ้านเรามันใกล้คลองเราก็เลยแหวกออกไปบ้านเขาจะมีเขาเรียกว่าที่ที่ใส่ยาใบอ่ะเขาเรียกเตาบ่มอ่ะ
อืม อืม ครับ
เออแต่ไม่ใช่เป็นเตาใหญ่หรอกแค่ว่าเป็นผ้ายาง อ่า ครอบไว้ให้เป็นเตาให้
อืม
แขวนยานเขาจะแหวกออกไปสองข้างเรานั่งอยู่ตรงเถียงน้อยแหวกข้างปุ๊บ
อืม
สลายออกไปไอเตาบ่มเขาก็จะปลิวว่อนเลย แล้วก็ข้างๆนี่เขาก็จะเป็นต้นไม้แล้วต้นไม้หักเลย
อืม โอ้
ต้นไม้คือกิ่งไม้หักลงมาเลยมันมันแหวกแหวกจากเราที่นั่งอยู่แหวกเลย อิทธิฤทธิ์นี้ของหลวงปู่ขาวนี่สุดยอดจริงๆแล้วตั้งแต่นั้นมาก็เวลาขับรถก็นึกถึงถ้าถ้าเกิดฝนตกก็จะท่อง
อืม
นี่เลยค่ะท่องแล้วก็ไม่มีอะไรปลอดภัย จะตกขนาดไหนเม็ดฝนจะใหญ่ขนาดไหนจะมืดขนาดไหนขนาดไหนเราก็มาได้
อื
ก็ปลอดภัย
มสาธุสาธุ
ค่ะ